อ้าวมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ เข้าไปในซอยเท่าไหร่คะ
ฉันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ฉันเป็นประธานบริษัท
ฮะ โห โอ้โห อืมแม่ค้าขอซื้อไข่ปิ้งกับปลาทูกับมะละกอหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ไหมคะความจริงคือเป็นประธานบริษัท
อุ้ยหมีแพนด้าน่ารักจังเลยหมีแพนด้าอุ้ยขอจับหน่อยหมีแพนด้า
ฉันไม่ใช่มีแพนด้าความจริงคือเป็นประธานบริษัท
ฮะ ท่านประธานโอ้ อุ้ยนี่มันนี่มันตุ๊กตา A I O U นี่เฮ้ย
ฉันไม่ใช่ A I O U ตุ๊กตาฉันเป็นประธานบริษัท
<laughs> ท่านประธาน สวัสดีค่ะท่านประธานเซ็นเอกสารให้หน่อยค่ะ
ฉันไม่ใช่ประธานบริษัท ฉันเป็นแมว
ว้ายว้าย แมวดุแมวดุ